เสียงมาแล้วครับ นี่คือแม่ริม แม่ริมนะครับ เอาแล้วครับเสียงมาแล้ว มาครับเสียงมาแล้วครับ มาแล้วครับ ขับด้วยพี่ต้อม ที เค ดี Enduro ครับผม WR หนึ่งห้าห้า R นะครับ มาแล้วครับ
WR หนึ่งห้าห้า R ครับ รถเดิมๆหนึ่งคันครับ ทำเป็นสเต็ป พี เค ดี เข้าไป ก็อย่างที่พี่น้องได้เห็นแล้วครับ มันสามารถขี่ได้แบบนี้นะครับ ตัดสินใจเอาเองพี่น้อง อยากได้แบบนี้ติดต่อเข้ามา ไม่ได้บอกว่าแรงนะครับ ตัดสินใจเอา ที เค ดี Enduro Thailand ครับ